อืม
That made for the game. Oh, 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 oh.
โอเคไม่จบมาถึงตรงนี้แล้ว
เอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่บนเครื่องบินกันแล้วนะฮะ เครื่องบินไปไหน เครื่องบินไปหาเธอนะฮะ แต่พอเราไปเดี๋ยวเล่นเกมก่อนเล่นเกมก่อน เราจะลงกันที่
RTX 1060
ลงกันที่ไหนดีกาย
ฮะ รู้ทัน
เอาเราเห็น
รู้ทันทันเหตุการณ์ แม่สรุปวันนี้จะไปดูไหม เราลงตรงนี้นะเนี่ย โอ้
ใช่ ถ้าไม่กดใหม่ก็ตาย
ไม่มีคนอยู่กับเราแล้วนี่เสียงเท้า เอ้ยอะไรเนี่ย
ปืนมานี่เลยถ้างั้นอะ เกือบกรี๊ดละ
อีมาอะไรคือ C4
ระเบิด C4 ไงระเบิดเวลา
เฮ้ยเราขอร้อง
เราขอ 7.62 เฉยๆกระสุนอะ
โอ้โหไม่มีกระสุนเลยอิม
อ่ะผมได้คา ก็เราจะเอา 7.62
ขอนิดนึงไม่ได้หรอกระสุน
โอ้โหมันมีแค่กล่องเดียว เดี๋ยวนะ อันนี้นี่ไง 7.62 อยู่นี่
เอาไว้ทำอะไรก็ได้ ก็เอาไว้ยิงไง
อะโบเนี่ยนะ
โบะก็ธนู
ไม่ใช่โบ โบ
ก็ใช่ไง โบะแปลว่าธนู มันหมายถึงลูกศรน่ะ
อ๋อ ทำไมสีแผนที่กายเข้าวงก่อนเราอยู่โคตรไกลวงเลยนะ
ก็เรามาตรงที่ไม่มีศัตรูแน่ๆ ที่เราพูดผิดเหรอ
พูดผิดว่า
โห นี่ก็ไกลเกิน
ไปให้เดี๋ยวผมวิ่งเข้าวงไปเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันไกลวงประมาณเกือบ 3,000 ปีแสงเลยนะฮะ
ใช่
เรื่องจริงหรือเพอเจอร์เพอเจอร์
เจอเผลอ เรามีปืนที่ดีอยู่
ถ้าเราวิ่งอย่างนี้โดนสอยหัวตายเลยเนี่ย
อิมแต่เราไม่มีปืนนี้นี่เลยนะ ปืน auto อะเรามีแต่ปืน burst
แล้วก็มีแต่ปืน
เอ้ย
burst
ปืนซิงเกิลอะ
ได้ scope คูณ6
โห
มันจะโอ้โห
อะไร อะไร
บอกเลยว่าใครอยู่ไกลตายหมดอ่ะเดี๋ยวขอปรับ view distance ก่อน เป็น ultra เลย
อะไรปรับอะไรอยู่
ไฮ
ไฮคืออะไร
ไฮ
แล้วจะสวัสดีเราทำไม
เราบอกว่าเราปรับเป็น high
อ๋อ โอ้โห AK
การมีปืนอะไรอยู่ถ้าไม่ใช่ที่ไม่ใช่ AK อ่ะ
เอ้า
อู้ขา 98
กดผิดปืนนะเอาปืนเราหายเลย
เอ้า
คาก็แบบของเรา
กาก็ใช้คาเหรอ
ใช่ ยังเราไม่เห็นคนเลย
อ๋อ
ตายหมดแล้วมั้ง ถ้าเรายืนเฉยอย่างเงี้ยโดนฆ่าก่อนแน่
แล้วก็วางกันแหละแล้วขอ
เราไม่ว่าเห็นศัตรู
อ่ะแล้วใส่ keycap print screen กับ scroll lock สลับกัน
อ้าว <gasps>
แล้วก็ Windows print screen ตั้ง10รอบทำไมมันกด scroll lock วะ
พี่อิมระวังแถวนี้อันตราย เรียกว่าคนที่ไหนได้ใบไม้ อิมเองบอกหน่อย กี่นาฬิกากี่ทิศอะไรบอกหน่อย
เราต้องเป็น pro player PUBG ให้ได้
ใช่เล่นจนกว่าจะเป็นโปร
pro player เป็นโปรนี่คือโปรแกรมช่วยเล่นใช่ปะ
เล่นจนกว่าจะโปรนะ
อืมถึงโปรก็จะเล่นต่อเพื่อลงแข่งชิงเงิน
บูเลตลูปคืออะไรอ่ะ
เหมือนเรารู้อะ
ก็ยังเล่นเกมปืนบ่อยอ่ะ
เล่นเกมปืนก็ไม่ใช่เกมนี้ไหมล่ะ ถ้าเจอไอ้การ์ดสีน้ำเงินเก็บไว้ด้วยนะ
อุ้ยโหได้ scope 5 คูณ 500อ่ะเราเล่น
เราได้เรามี scope คูณ6
เฮ้ย ใช่คนปะ
นี่สวยมาถ่ายรูป
ทิศทางไอ้นี่มีไปแล้วทำไงดีอะอิม
ทำใจ ว่าต้องมีคนมาแน่นอน ในบ้านนั้นมีไหมไม่มี
ของไม่มีนะ
อีรานเกลอันตรายมากเลย
เฮ้ยอิมเราไม่เจอคนเลย
อืม
อิมเราไม่เจอคนเลยอะทำไงอะ
ไปลงไปก่อนตรงนั้นอะ
พี่อิมระวังเขตระเบิด
ตรงนั้นที่เรามาที่เรา mark ไว้อะ เราอยู่ไกลจากวงอีก
เองระวังเขตระเบิดหน่อย
ไม่เป็นไรเราไม่ได้อยู่ในวงแดงไม่โดนหรอก
อิมขึ้นรถเปล่า
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
งั้นเอาไปเลยนะ
ได้
เฮ้ยเราชอบขับรถอะ นี่ดิฟเป็นไงดิฟดิฟนี
เก็บ่ เก็บยามาก่อน ไปเลดโซน
ไม่ใช่ว่าน้ำมันหมดนะอย่างนั้นไม่เอานะ
มีนะ หมดได้
นี่ไงดิฟอ่ะเฮ้ยอิมเกมนี้ดิฟได้ อุ้ย
เราโดนหมอกแป๊บนึงเราต้องขับรถไปก่อน
อิมจำไว้นะเกมนี้มันดิฟได้
เราเคยดิฟแล้ว เหยียบมิดอีเกมเมอร์08เหยียบมิด
คือที่เราต้องขับรถเพราะว่ามันอยู่ไกลจากวงไง
เหยียบมิดคันเร่ง ไปเหยียบมิด เหิน
ดูเราดิฟเปล่าดูเราดิฟเปล่า
เหิน เดี๋ยวเรา
นี่โอ้ยดิฟไม่เป็น
ได้แต่ร ถมันไม่แรงอ่ะมันกดแล้วท้ายไม่ปัด โอ
อิมเราบี้
ฟิล์มคุงโอเวอร์อุ้ย
อิมเราบีบแต่รถอะ อิมเราเองนะ
เทอร์โบแลก เหยียบมิดโอเค มาแล้วอีเกมเมอร์08มาด้วยความเร็ว130กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฟืบทะลุวงมาเด้เบรกเบรกเบรกโอ้ยทำไมเบรกแล้วมันตูดปัดอ่ะไม่เข้าใจ
ไม่ได้แล้วเราต้องรีบไปแล้วเพราะว่าหมอกใกล้เข้ามาแล้ว
มันขับยากอะรถไอ้คันเนี้ย
หมอกอย่างใกล้เลยอิมเราต้องรีบไปเร็ว ตามมาให้ทันดิ
อันนี้คืออ่ะอันนี้คืออะไรเกมขับรถใช่ปะ
<laughs> แต่ก็ยังขับรถดีกว่า
ขับ
GTA อ่ะ
เออก็ยังสมจริงกว่า GTA อ่ะ ถ้าโดนระเบิดลงแล้วเผลอดึงเบรกมือเมื่อกี้ มีเสียงรถศัตรูด้วยแล้วรถขับแล้วมันตูดปัดง่ายมากฟิปรถดิ
นี่รถเราอันนี้
ฟิป ฟิปรถฟิปรถ
<laughs>
ดึงเบรกมือดึงเบรกมือ
ไม่เดี๋ยวขับรถชนกันเองเนี่ย
ขับรถทั้งเกมอะแล้วว่า
เอ้ยเราว่ามันก็ยังมันสนุกอ่ะ
เออ ฟลิป ฟลิปไม่ได้ดู
ตาหน้าตาหน้าหารถขับมาเล่นนะไหมอะ
เมื่อกี้เราจะ drift ใช่ป่ะเราก็เลยจะ flip เข้าพอ flip เข้าปุ๊บลืมไปว่ามีตรงนั้น
อุ้ย
รถมันเป็นแนว power slide อะยางมันหนึบๆอะ
อิมขอติดรถเองหน่อยรถพังแล้ว
พังเลยไม่เห็นพังเลย
หักต่อไม่ได้แล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ นี่ไงขับได้ไปขับ คิดว่าเราคิดว่าศัตรูมันเห็นนะแต่มันไม่ยิง
เออไอ้นี่ขับรถเล่น
เออฮอน
ขึ้นไม่ได้
เอ้ยสามชาติสามชาติสามชาติ ไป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 บีบได้บีบได้
โอ้ย
ขับรถอะไร เขาหาว่าแล้วว่าศัตรูมันเห็นแต่มันไม่กล้ายิงอ่ะ
โอ้ย
เกมบัมเกม Driving Simulator ชัวร์ โอ้โอ้
ขับว่าเล่นแถวเนี้ยรอให้ศัตรูมันตายไปทีละตัวเชื่อเราเฮ้ยเราต้องไปข้างหลังต้องไปข้างหลัง
ช้าช้าช้าบีบแต่บีบแต่ ใกล้ใกล้กดชิปได้นะ
มันคิดเพื่ออะไรอ่ะ
กดชิปเพื่อให้มันเป็นติดบูทไงติดในตัดอะ แต่น้ำมันจะหมดไวอย่างนั้นอะ
เฮ้ยอิมรถอะไรน่ะไม่เอาอ่ะเอาคันนี้แหละ
รถที่เราขับปะเอ้ยคันนั้น เราคันนี้แหละไม่เป็นไร
เฮ้ยเราว่ามันขับรถสนุกอะมันน่าจะมีโหมดให้ขับรถนะอิม
เออ
สักพักโดนยิง ทำอะไรไม่เห็นศัตรูเลยอะอิม
เออนี่คือเราไม่เล่นอะไรกันวะเนี่ย
เฮ้ยเขียนระเบิดยิม
ไปออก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 ไกล
โอ้ยโอ้ยไหนเนี่ย เฮ้ยอิมมาลงเราหลงทาง
ตรงไปตรงไปตรงไป
ยังไม่เจอศัตรูเลย
โอ้ย
เฮ้ย
รถพัง
เราไม่ทันกันแล้ววงมันจะมินี่ไปกันไปแล้ว
รถกายออกตัวดีกว่า
อ่ะฮะ
แต่รถเรา top speed เยอะกว่า
อิมคิดว่าศัตรูจะได้ยิน
โอ้ย
<laughs> อิมคิดว่าศัตรูจะได้ยินปะไอ้
ได้ยินอยู่แล้ว กายบีบไปเรื่อยๆบีบไปเรื่อยๆบีบไปเรื่อยๆ บีบไปเรื่อยๆ เขตระเบิดเขตระเบิด
โอ้ยเขตระเบิด มาสปอนในตรงนี้เนี่ยโอ้ยยังใหญ่เลย
กายออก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  ออกทางไหนวะ ก็มัน spawn เพราะเห็นพวกเรามาเล่นกันไงมันก็ spawn
ครับตันดูอยู่
เออใช่ครับถ้าดูอยู่ปะวะ
แต่เองมันไม่เจอศัตรูเลยนะ
มันนอกวงด้วย เฮ้ยครับตันดูอยู่จริงๆหายไปแล้วปกติอันนี้มันไม่ลงระเบิด
อุ้ย ยังมีเฮลิคอปเตอร์ข้างบนด้วย
จริงเหรออ๋อนึกว่าขับได้
<laughs> ไม่ให้ขับได้คือเราหนีออกนอก map เลยอะ
เออ ไม่ต้องเล่นมันละหนีออกนี้โอ้ย
เชื่อปะ
กายกายกายไหวไหม
เชื่อว่าเลยโดนแบนข้อหา teaming อะ
เหรอ
ก็เรามาเล่นดูโอไม่โดนแบนหรอก
เออ
จะโดนแบนข้อหาสแปมหรือเปล่านี่ไม่รู้
เกี่ยวอะไรวะเราไม่ได้พิมพ์
ก็สแปมบีบแต่ไง
ก็เราอยากเล่นอย่างนี้อ่ะก็เราล่อเป็นการกลยุทธ์ของพวกเราอ่ะ
ขอเถอะขอให้มี map ขับรถเถอะสนุกมากเลย
ใช่เราต้องมีแบบเราต้องออกหัวคิดให้ครับตันแมปแข่งบีบแต่ <laughs> เราลองดิฟปะดิฟรถกัน
ได้
<laughs>
ถ้าศัตรูมองอยู่อะ
แล้วว่าเออมันมองอยู่เอ้ยนี่ยินเสียงปืนบีบแต่บีบแต่
เอ้ย
เป็นไงดีโหด โอ้โห แกเราลองแบบ DMG ไรแม่งแบบพุ่งชนกันอ่ะ
ได้ได้ได้ อุ้ย อีเมงไปไหนอ่ะ
เนี่ยพุ่งชนกันอย่างนี้ไงกายก็พาทางนู้นอ่ะ
ไม่ใช่ตายอย่างนั้นไม่เอานะ โอ๊ย บีบแต่เลยบีบแต่
อยู่ใจใช่ไหม
เฮ้ย
ชัดเจนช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 นมันชนมันชนมัน
เราไม่รู้มันอยู่ไหน
มันยิงแล้วมันยิงแล้วรถไม่มีแรง มันยิงแล้วมันยิงแล้วกายมันตามมาแล้วเร็ว
มันอยู่ไหนยังไม่รู้เลย
วกกลับไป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 
มันอยู่ไหนอ่ะ
กระโดดกระโดด โอ้ชน
เฮ้ย
ไม่กล้านะ ลงไปยิงไหมหรือไม่เอา
ไม่เอาเขาเราแข่งกับมันดิ
เออขับรถจะได้ที่หนึ่งอะไหมขับรถจะได้ที่หนึ่ง
ไม่โดนยิงโดนยิงโดนยิง
เคาน์เตอร์ รถเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์สเตีย
นี่มันอยู่ไหนอ่ะ
เรียบร้อยสองคิวสองคิวใกล้
ไม่ใช่มันแบนหรอ
โดนแบน โดนแบนแน่เลย
challenge ทำ challenge ไงทำ
รู้ละ
challenge
คอนเทนต์ขับรถจนได้ที่หนึ่ง อย่าก๊อปชื่อคลิปแล้วนะ
ก๊อปอยู่แล้วล้อเล่นล้อเล่น เมื่อกี้มันออกมายิงเหรอ
กระโดดกระโดดกระโดด ใช่ออกมายิง ไกลไกล แล้วกระโดด
ไอ้รถล้มไหม ยิ้มแล้วขอติดรถเองหน่อย
ทำไมพังเหรอ
โอ้ยเกือบตาย ยิ้มเกือบตาย
ไกลรถพังเหรอ
โอ้ยเกือบตายเลย มันรถชนเมื่อกี้อ่ะ
มาแล้วมีคนมีคนมีคน
อยู่ไหนเดี๋ยวยิงให้
เดี๋ยวต้องใช้ step ข้างหลัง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  แล้ว flip รถก่อน
ไหน
drift แล้วก็ flip
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอเดี๋ยวตายเพราะเราเลือดเหลือนิดเดียวจริงๆ โอ้ยยิงไม่โดน
ไม่โดนใช่ไหมไม่เป็นไร ติดสตาร์ทก่อน
น้ำมันยังไม่หมดอีกแล้วเนี่ย
ไม่หมดไม่หมดเดี๋ยวสลับ
เฮ้ยขอเปลี่ยนคันเปลี่ยนคัน
ยัง เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลย
ไปใกล้ๆดิ ไม่ใช่เราคันนั้นไม่มีน้ำมันอย่างนั้นไม่เอา
ใกล้รถการน้ำมันหมดเหรอ
โอ้ยอิมเราตายแล้ว อิมช่วยเราด้วย
ใกล้โดนอะไรตาย
เราออกจากรถแล้วมันโดน damage
พูดยังไงวะ เดี๋ยวเราขอฮิวเลือดก่อน
เร็ว เอ้า
แป๊บนึงแป๊บนึง
ช่วยเราก่อน
ทันอยู่ ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
ไม่ทันแล้ว
ทัน
อย่างตลกอ่ะ
อ่ะเสร็จแล้วไปเอาคันส้มนะเสร็จแล้ววิ่งไปเอาคันส้ม
ใช่ อุ้ยอิมระวังเสียงใกล้มาก
ใช่ใช่ปะ ขอขับโอ้ยโอ้ย
อุ้ยคันนี้น้ำมันอย่างเยอะเอ้า เอ้า โทษโทษ โทษ
ขับรถได้ที่หนึ่งว่ะ มีอยู่จริง
ทำไมรถมันชนแรงจังเลยอะ
ลอจิก
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
แต่เราเอารถคันนี้เราไปเหมือนเดิมรถเราอะ เออคันนั้นแต่เพราะว่ะกายแต่เดียวกันเลยเสียงแต่อะ
ฮะ
ไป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 เหยียบมิดเหยียบมิด เอ้ยกายคันนั้นเสียงมัน R35 เลยอะ ไต่ไม่ไหวไต่ไม่ไหว
อุ้ยโดนยิงโดนยิง
ต้นเหรอ
มันเนี่ยไม่ได้โดนเราไงโดนรถ
เดี๋ยวเราหักก่อนหักก่อน
เอ้ยอิมแล้วโหขับมาในหมอก เอ้ย
เอาเหรอ ค่อยๆลงค่อยๆลง โอ้โหเหินเหินเหิน มี
อยู่ไหนอยู่ไหน
ใช่ปะ ใช่ปะ
บอก
ไม่รู้ประมาณ N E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 
นี่หมอกอะนะ
ใช่ใช่ อะไรวะโอ๊ย
<laughs> โอ้ย
แล้วว่า pro player ทั้งหลายน่าจะหัวร้อนกับพวกเราอ่ะ
อีมรถคว่ำขอโทษ
โอ้ยอยู่ไหนกันนะ
อีมรถเราคว่ำ
โอ๊ยแต่ ไกลยิงเลยยิงเลย
หายมันหายอิม
หายใช่ปะ
เอ้า